เนี่ย ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ปัญหาที่พบเจอใหม่คือ สตาร์ทรถติดยาก ขับไปอยู่จอดไว้สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทติดก็ใช้เวลานาน มีไฟเครื่องขึ้นมาโชว์ ได้ไปให้เขาเช็คดูที่ ร้าน dealer ใกล้บ้านนะครับ เขาก็ได้โทรปรึกษากับ ศูนย์เคลม GPX เขาแนะนำว่าน่าจะเป็นที่ ตัวนี้นะครับ ไอ้จุกทองทองนะเซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ วัด อุณหภูมิเครื่องและจะสั่งไปที่กล่อง ในการจ่ายช่วยจ่ายน้ำมันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ ถอดปลั๊กตรงเนี้ย ปลั๊กเซ็นเซอร์นี้ก่อน เพื่อนำรถมาใช้ได้ก่อนครับ ผลข้างเคียงคือ ถ้าไม่มีตัวนี้ รถก็จะจ่ายน้ำมันหนา ทำให้เกิดการเผาผลาญที่ น้ำมันที่อาจจะเผาผลาญไม่หมด มันจะเกิดควันดำๆที่ท้าย ตรงท่อนะครับ นี่ครับ ครับเขม่าเต็มเลย นี่สาเหตุจากการที่ เผาไหม้ไม่หมดนะครับ แต่รถก็ยังใช้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รอ อะไรตัวนี้อยู่ รอเบิกอะไรอยู่ จะเอาไปใส่ สำหรับเพื่อนๆที่มีอาการแบบผมในคลิปข้างต้นอาจจะ สาเหตุเกิดจากตัวนี้บ้าง มีส่วน เพื่อนๆก็ แก้ไขตามหน้างานไปครับ แต่ให้สังเกตว่าอาจจะเป็นที่ตัวนี้ หรือก็เอาให้เขาดูอีกครั้ง ครับ ยังไงก็สู้กันต่อไปครับ พวกเราชาว GPX ครับ สวัสดีครับ